สวัสดีทุกคนนะครับอยู่ผมกึนวิชาพัฒน์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวพี่เทพของเรา Sogeking นะครับ คือแม่งมาประมาณเดือน2เดือนนะแต่ผมเพิ่งได้ไงเพิ่งปลดล็อกมาเมื่อตะกี้เนี่ย500โคล่าโอ้โหเก็บอยู่ตั้งนาน เนี่ยครับเลเวล60นะครับ skill มี Metallic Star กับ Fire Burst Star ฮะ กระสุนนกเพลิงนะครับ ก็อัพเต็มหมดแล้ว boost อัพ boost 1ตันนะครับ เหลือ boost 2นะครับ ใส่เหรียญจาบ้าแคลิเฟอร์ครับ จะทำให้เลือดเด้ง แล้วก็ตีแรงครับ เดี๋ยวไปลองเล่นกันดูใน private battle ดีกว่านะครับ ไป อยากจะรู้จริงๆว่าเขาจะโหดกันสักแค่ไหน ผมยังไม่เคยเล่นนะบอกก่อน นี่คือปลดล็อกแล้วก็มาเล่นให้ดูเลยฮะ ไม่ทดลองก่อน คลิปแม็กเจลแลนน่าจะมาเย็นนี้นะครับ หรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจ หรือจะมาพรุ่งนี้ไม่รู้ครับ คลิปแม็กเจลแลนเลเวล80ของผมเลเวล80โอเค เดี๋ยวผมจะยิงบอทพวกนี้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าพวกนี้เก่งหรือเปล่า <coughs> บอกไว้ว่าพวกนี้มันเป็นบอทนะครับทุกคน แต่ private เนี่ยเขาไม่มีวันหมดไงคือแม่งเล่นเท่าไหร่แม่งก็เล่นได้ครับ คุณก็เล่นได้หมดแหละเพราะมันไม่มี วันหมดละคือแบบเล่นลีก พอลีกหมดแล้วก็เล่นอันนี้ ไม่ก็เติมในลีกเล่นนะครับ ใช้เพชรเติม มา โอเค เลจูไม่ใส่เหรียญครับ จัดไป เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่า Sogeking ก็60จะเป็นยังไงครับ มา ดึงธงเร็วหรือเปล่านะ โคตรเร็วเลยพี่น้องเหมือนอุซบเลย มันก็คืออุซบตัวแรกนั่นเอง เอ้ายังมีหน้ามาล้ม เฮ้ยเฮ้ย เป็นยังไงโดนเต็มๆไอ้หนู ปุ๊บ เอาอีกนัดหนึ่งไม่โดนอีก อะไรครับเนี่ย นั่นโดนยิงตายแล้ว หนึ่งศพ โอเคครับ ไม่มีก้อนเนื้อให้ผมกินนะก็ไม่เป็นไร ผมจะใช้ 7,200นะครับเลือดที่มี เฮ้ยหลบคุโระ โอ้โหสองครั้งตายอุ้ยเลือดเด้งด้วยมา <coughs> ผมใส่เหรียญมาเฮ้ย อ๋อไม่โดน ตืบโอ้โหเข้าสี่ไปดีกว่า ผมไปยิงบอทติงตองดีกว่า แบบนี้น่ากลัวตาย ปึ๊บ เต็มเต็มโอ้ยเอ้ยแชงคูดมาทำไม แชงคูดของผมนะครับ ก็ฝั่งผมนะ แต่ไม่ใช่ของผมนะ ยิง ยิง กระสุนนกเพิง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลักกี้ ตึบ ลักกี้รอยัล ยิง ตูบโหงงอะดิ ไหนแม่ไหนแม่กลัว ไม่ไรไม่กลัวหายกลัวหายกลัวพี่น้องหายกลัวเอ้ายิงเลยจูตายด้วย come on baby ไปไหนจะหนีไปไหนไหนแม่จะหนีไปไหนวะ เดี๋ยวให้แม่ฆ่าเพื่อนผมทำไม ฆ่าเพื่อนผมทำไมยิงตู เข้า1,900นะครับไม่เอาละ ตีไม่เข้าเลยไปดีกว่า ทำอะไรเพื่อนผมอีกแล้วโดนเต็มเต็ม แดงกิ้วนะผมแดง ผมไปก่อนนะผมแดง ไม่ไปดึงตรงนั้นเอา เฮลเมโป้เฮลเมโป้เต็มโอ้โหไม่โดน ยิงโดนกล่องอ่ะ เราโดนกล่องเพื่อนเพื่อน อือหืออือหือชัดปู ข้างบนไม่ยิงข้างบนนั้นยังยิงไม่ได้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮลเมโป้เฮลเมโป้ ยิงปู ใครมาอีกโอ้โหจะมาอะไรกันนักหนาเต็มเต็มไปโดนไม่โดน เฮ้ย คุโรกัปตันคุโร เต็มเต็ม เดดเดด เดดแมนโอ้เรียบร้อย 7,400ครับ ฆ่าไปกี่ตัววะรู้สึกจะมากกว่า5ตัว เดี๋ยวผมดูหน่อยสิได้ MVP ด้วยครับพี่น้อง อย่างโหดนะครับ หูจะฆ่าไป11ตัวดึง3นี่ขนาดแค่เลเวล60นะเว้ย โอ้ my god เดี๋ยวดูบอทนะนี่บอทนะฮะ อันนี้คนจริงว่ะนี่คนจริงคนเล่นจริงนะผู้เล่นจริง นี่บอท นี้ก็บอทนะครับโอ้โห99นี่คนจริงเหรอใช่คนจริงว่ะ Happy Mail บอทนะครับ โซซูเกะก็บอทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกตาดีกว่าครั้งนี้ผมขอเลือกเป็นสีส้มสีฟ้านะครับสีฟ้า ผมเบื่อสีส้มอะผมชอบสีฟ้า ไม่คือผมเป็นสีส้มเยอะแล้วไง Sogeking หรือว่าพี่เทพของเรานั่นเองนะครับแม่งโคตรเทพ คือตอนเป็น Sogeking เนี่ยยิงโคตรแม่นแต่พอมาเป็นอุซบธรรมดานี่กระจอกจริงๆ ไปย้อนดูได้ครับในภาค Water 7 นะครับ NDS Lobby นะครับที่สู้กับ CP9 CP fucking 9 ครับ มา <coughs> อาลองพัก stage B ว่ะ <coughs> โอ้โห นี่มันไม่มีบอทเลยนี่ว่ะเวละดีรอบนี้เวละดี งั้นเดี๋ยวพี่ Sogeking พี่เทพของเราจะวิ่งอย่างเดียวนะครับไม่ทำอะไร โหแย่จริงๆครั้งนี้ไม่เจอบอท เร็วๆสิเร็วๆสิเพื่อน 87,000ครับ
俺の親父は白ひげ
โอ้ 68,000เองเหรอ
元より後退はないよい。
โอ้ไม่ใส่เหรียญครับเดี๋ยวผมจัดการให้ดูนะลูฟี่2ปีแบบไม่ใส่เหรียญนะ ลูฟี่2ปีที่ไม่ใส่เหรียญครับ แบบว่ามันคงจะกระจอกมากๆเลยใครจะรู้ลูฟี่2ปีอาจจะโหดก็ได้ครับแบบ เวล100แบบเลเวล100เลเวล100แต่ว่าไม่ใส่เหรียญ เลเวล100เข้าใจเขาว่าเลเวล100ป่ะ ยิง เก็บไปโหยังไม่หนึ่งศพเลย ยังไม่เก็บโอ้หนึ่งศพ หนึ่งศพแรกผ่านไป ศพแรกผ่านไป ยิงโอ้โหจะหนีไปไหนวะทาฟาก้าดีวอเตอร์รอ เฮ้ยเอ้าเฮ้ย ยังจะถูกแชมโบ้มาฝั่งนี้อีกเนาะไม่รู้ไม่ชี้มาดึงธงก่อน ฮึบ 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 เรียบร้อยนะครับหนึ่งธง วิ่งวิ่งฟูจิโทระ อย่าเก็บมันอย่าเก็บมัน ไม่ อย่าให้มันมีชีวิตเก็บมันไปเลยอ่ะมันยังไม่โดนอีกเหรอ ยิงผมเป็นนักซุ่มยิงครับพลซุ่มยิง อุซบ Sogeking นั่นเอง โคเรียคิง <laughs> ชนะอย่างง่ายดายครับโคตรง่ายเลย Sogeking ก็ที่หนึ่งเหมือนเดิมว่ะ สุดยอดจริงๆเลย เดี๋ยวอีกสักตานึงครับทุกคนเดี๋ยวขอเอาแบบออโต้แล้วกันรอบเนี้ยแบบ ผมจะให้มันสุ่มให้นะครับว่าผมจะไปอยู่ฝั่งไหน <coughs> Sogeking นี่เขาโหดจริงๆนะเว้ยขนาดเวล60ยังขนาดนี้ทุกคน ยังง่วง เอามาแล้วครับ อาลงพัก stage B อีกแล้วครับทุกคนโหด่านที่ชอบมากๆเลย ผมดำ <laughs> โอ้นี่ก็ไม่ คน2บอท2นะครับแต่ของผมเนี่ยคน2บอท2เหมือนกันแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีแชงนะผมจะวิ่งหนีแชงแล้วผมจะไปยิงคนอื่นนะครับ ผมได้บทเรียนจากแชงตัวนั้นมาแล้วแม่งโคตรโหด มา 91,000 ครับฝั่งผม โหมีคาตาคุริเวล100ว่ะเวล100โอ้โหเวล102ตัวนะกลัวจริงๆโอ้ my god man นั่นเดี๋ยวเราจะไปดึงธงกันนะครับรอบนี้ เราจะไม่ทำอะไรเราจะดึงธง มีปัญหาบอ <coughs> วิ่ง วิ่งวิ่งต่อไปเฮ้ยโอ้ โอ้เป มันยืนเฝ้าธงมันยืนเฝ้าธงมันยืนเฝ้าธง ลูฟี่เอาไปกินโอ้ 6,000 เต็มเต็มครับโดนเข้าไปตายเต็มเต็ม งั้นเดี๋ยวผมก็จะดึงธงตามสูตรเหมือนเดิมนะครับโอ้เรียบร้อยครับ ไปกันต่อ เฮ้ยเฮ้ย อันน่ะชอปเปอร์มีติดมีติด มีวิ่งติดตรงนี้เลยเหรอจะวิ่งล่อผมทำไมถามหน่อย แล้วทำไมพวกนั้นมันยังไม่ตายไว้พวกเวลร้อย ทำไมเรายังยิงไอ้พวกนี้ได้อีกวะเนี่ย เอาไปกินไอ้หนู 2,500 อีกดอกไหมอีกดอกไหมยังมีคาโปเน่เบสจัดการให้พี่หน่อย ยังตีเขาโอ้ยลบลบลบนั่นนั่นคาโปเน่เต็มเต็มเลยโดน เต็มเต็มเลยพี่เน่ นี่ขนาดผมไม่เอ้ยระวังลบบึ๊บ ยิงตู่เอ้าเฮ้ยไม่โดน มันจะหลบทำไมเนี่ยเดี๋ยวมันตีผมเข้า 3,000 งง เดี๋ยวเราอะงงโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายโอ้ยตายเลย เวรกรรมจริงๆแต่ก็ถือว่าแรงนะครับตีผม60ผมเวล60มาตีเวล100เข้า ก็ถือว่าโอเคผมนึกว่าจะตีเข้า tier 1 2 3แล้ว นี่ขนาดตายเลยยังได้เป็น fantastic อีกเกือบเล่นดีมาก <laughs> เล่นแบบ perfect fantastic เลย ใช่ผมก็ต้องเล่นดีอยู่แล้วนามิฝั่งเรา โหจะยิงแล้วนามิอยู่ฝั่งเรา ไม่ <coughs> เอ้ยเพื่อนพ้องพี่พร้อมแล้วยิงตู้ โอ้โหเก็บหนึ่ง เองด้วยเองด้วยจะไปไหนเพื่อนน่าจะเวลร้อยเหมือนกันเนี่ย ค่ะพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงเต็มเต็ม นามิดึงได้ละ50แล้วโอเค วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี Fire Burster ตู ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ชนะว่ะ ชนะ 5-0 อีกแล้วอะครับ คะแนน 5,800 ผมต้องที่หนึ่งว่ะ นั่นที่หนึ่งด้วย โอ้ เป็นไงทุกคน คิดว่าเขาเก่งไหมครับ ผมว่าก็โอเคอยู่นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ ผมครับ สวัสดีครับ